คนบ้านเดียวกัน
สวัสดีครับชาโดสิงห์มาเวน
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่ ไม่มีรายการชก แค่วันเดียวเองนะ
ใช่ครับ
พูดถึงความรู้สึกหลังจากรู้ว่า ไม่ได้ชก
ก็เสียใจหน่อยครับ ก็ ซ้อมมาแล้วครับผม แล้วก็คุณแม่ตั้งใจมาดูนะครับ อุตส่าห์แต่งหน้าซะสวยครับ <laughs> ได้กลับไปหาฝักเพกา เอาไปนั่งขายตลาดนัดอีกแล้ว
หลายคนสงสัย เรื่องค่าตัว
ทางวันแชมเปี้ยนชิพจ่ายเต็มอยู่แล้วครับผม
ปกตินะ
เพราะว่าเราทำน้ำหนักผ่าน ค่าน้ำผ่านนะครับ แต่เป็นฝั่งเขาที่ถอนครับผม
ตอนแรกนี่เราก็ขึ้นเจอกับทางด้านของมูฮัมหมัด
อยู่ในระบา
ยูเนส แล้วก็เขาถอนออกไปตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างพอเขาถอนไป
ก็ กลัวจะไม่ได้ชกครับ
แต่ว่ามีตัวมาแทน
ใช่ครับ
อย่างเอนโซ
ใช่ครับ
ได้ศึกษาอะไรเอนโซบ้าง
เอนโซเป็นมวยที่เก่งครับ หลายๆคนไม่รู้จักเขานะครับผม แต่ว่าผมไปหาข้อมูลมา ผมก็ต้องศึกษาคู่ชกของผมใช่ไหมครับ เขาก็เป็นแชมป์ในอีกรายการหนึ่งก็เก่งครับ หมัดหนักไว แล้วก็เตะขาเร็วครับผม
วันมาชั่งเรามาก่อนมาชั่งก่อนเอนโซใช่ไหม
ผมช่างคนแรกครับ
ไม่ผ่าน
ทุกรอบเลย <laughs> ผมไม่รู้เป็นไร ผมช่างคนแรก ผมไม่เคยผ่านเลย
ยังไงบ้างตอนนั้นที่ไม่ผ่านความรู้สึก
ก็ ค่าน้ำไม่ผ่านครับ แต่น้ำหนักผ่าน ตอนกลางวันค่าน้ำผ่านเยอะครับผม น้ำหนักก็ผ่าน ตอนเช้าค่าน้ำก็ผ่านเยอะ น้ำก็ผ่าน แต่พอชั่งจริงทีไร <laughs> ค่าน้ำไม่ผ่านทุกที
แล้วตอนที่เอนโซไม่ผ่านตอนนั้นเราอยู่หรือว่าเรากลับไปแล้ว
ผม น่าจะกลับมาแล้วครับ
แล้วก็เอนโซไม่ผ่าน
ใช่ครับผม
แล้วตอนแรกตกลงว่าจะต่อยใช่ไหม
ต่อยครับ ผมยอมต่อย ผมไม่อยากให้รายการเสียครับ
เรายอมต่อย
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายไม่ได้ต่อยกันมารู้ตอนวันเช้า
ตอนแรกตกลงกันว่าจะต่อยครับ แล้วก็ พอตอนเช้าก็คือเมื่อวานครับ เช้าของเมื่อวาน ก็กำลังนอนอยู่ครับ กินข้าวเช้าเสร็จก็กำลังนอนครับ เพราะว่าง่วง อยากนอนให้เต็มที่ครับผม ก็มีสายโทรเข้ามาหา ลูกพี่ผมครับ บังเอิร์ธ เก้าล้าน ลูกพี่ว่า ฮะ อะไรนะ อ๋อ คู่ชกถอนไม่ต่อยแล้ว ว่าอย่างนี้ ผมก็กลัวว่า เฮ้ย มันเป็นแผนให้เราตายใจ เราจะได้ไม่พักผ่อนหรือเปล่า ผมก็พยายามหลับ แต่ผมก็หลับไม่ลงเลยครับ ใช่ แต่ว่าแบบคือเขาคุยกับทีมงานวันไงครับ แล้วก็ผ่านไปสักพักก็ทางทีมงานวันก็ลง
แล้ว ก็เป็นคลิปมีอะไรออกมา
ใช่ครับ ผมก็นอนไม่หลับทั้งวันนะครับ เมื่อคืนก็กว่าจะหลับครับ คือเราซ้อมไปแล้วอยากจะชกนะครับ แต่ก็
ได้ข่าวไฟนี้เนี่ยมีกองเชียร์ที่จองตั๋วมาด้วย
มีทั้งกองเชียร์ที่จองตั๋วมาด้วย มาทั้งจากจันทบุรี จากแม่สอดก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้วก็ มีพวกพี่ผมจองเครื่องมาจากน่านครับ ก็
ก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูครับ ผมจองห้องไว้5ห้อง ห้องพัก
เออพูดถึงเนี่ยไฟต์เนี้ยคุณก็โอเคสรุปแล้วกระบวนการชั่งน้ำหนักอ่ะคือมันพร้อมชกแล้วแต่ไม่ได้ชกนะเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เราได้ค่าตัวแต่จริงๆถ้าเกิดให้โดเลือกได้รับค่าตัวกลับบ้านไปเลยครับถ้าเกิดได้ชกนี่โดคิดว่าไง
ใช่ครับ ได้ชกดีกว่าครับ
เออเพราะอะไรครับ
หนึ่งเราซ้อมไปแล้วครับสองหลายๆคนอยากจะดูเราชก ตั้งใจมาดูเราชกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลายคนตั้งหน้าตาคือแบบเราอยากจะมอบความสุขให้เขาไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราอยากทำออกมาให้เต็มที่ชกให้สนุกแล้วก็ให้คนที่เขาตั้งใจอยากจะรอดูเราอะครับ
โดสรุปก็คือชกดีกว่าแม้ว่าจะกลับบ้านแบบได้ค่าตัวก็ตาม
ใช่ครับผม
แบบไม่ได้ชกแบบไม่ได้กลับบ้านนะได้ค่าตัวนะ
ใช่ครับ
คราวนี้โดผมถามนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงเหมือนตอนคุณชั่งน้ำหนักอะนะ
ครับ
เหมือนคุณทำน้ำหนักเยอะมากไฟนี้ทำน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ก็9 โลครับ
เกือบ10
ใช่ครับก็รวมๆแล้วก็10ได้ครับ
แต่
เพราะว่ามันต้องทำให้ขาดกิโลหนึ่งเพื่อที่จะกินน้ำ
พิกัด อ๋อเผื่อน้ำ
ขึ้นมาเพราะว่าให้ค่าน้ำมันผ่านเนี่ย
เออคราวนี้155เป็นไงยังโอเคอยู่ไหม
ก็ทำได้ครับผมทำได้ ยิ่งถ้าเป็นหน้าร้อนผมทำสบายคือน้ำหนักผมไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ไฟต์นี้จะมีปัญหาตรงที่ว่า เราเขาเรียกอะไรอากาศมันเย็นแล้วเวลาซ้อมน้ำหนักมันไม่ค่อยลงเพราะอากาศมันเย็นลมมันพัดตลอดอะไรเงี้ย แต่ ก็คิดว่าครั้งหน้าน่าจะมีการปรับเปลี่ยน รูปแบบการทำน้ำหนักสักหน่อยครับเพราะเห็นฝรั่งเขาทำกัน
โด ตัวนี้ โดครับถ้าให้โดเลือกได้อะไฟต์ต่อไปโดอยากเจอใครครับ
เออถามผมอยากเจอใครผมไม่ค่อยอยากเจอใครเดี๋ยวพอประกบขึ้นมาแล้วพอชกกันสมมุติเราแพ้เนี่ยจะหาเราขี้โม้หรือว่าจะอะไรอย่างนั้นอีกคือแบบหลายๆคนก็มีความเห็นหลายแบบแต่ถ้าถามว่าใครอยากจะชกกับผม ก็มีคนเหมือนจ้องผมหลายคนเนี่ย
ใครใคร
หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น เพื่อนผมที่เจอกันที่ต่างประเทศหรือมั้งนิโค <laughs> ก็เรื่องก็คือ จะจิ้มผมเลย
จะจ่อเลย
ก็คุยเล่นกันเขาตอนนั้นเขาก็บอกว่าเออแบบว่าไว้มีโอกาสเรามา ชกกันนะอะไรเงี้ยผมอยากโชว์คุณคุณเป็นคนดีแล้วก็แบบอะไรคุณแบบเป็นนักชกที่แข็งแกร่งผมชอบอะไรเงี้ย
ถ้าเราได้เจอนิโคจริงๆเอาจริงนะ
ครับ
ไม่ใช่แต่เราคิดนะฮะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะเป็นไฟท์ที่น่าจะเหมาะสม
อืม
ในส่วนของโดคิดว่าไงถ้าได้เจอนิโคจริง
ก็สนุกครับผมก็เตรียมตัวไปให้ดีครับเขาก็หนักครับผม แต่ก็สนุกครับเอาให้มันระเบิดเลยครับ
อะไรในนิโคครับนอกจากความหนักแล้ว
ความแข็งแรงครับ แล้วก็น่าจะเป็นการกล้าแลกของเขาครับ แล้วเป็นผมก็ประเภท ไม่คุณก็ผมอะอะไรประมาณเนี้ย คือผมโดนคุณก็ต้องโดนอะไรประมาณเนี้ยคือต้องแลกกันไปอะไรเงี้ยก็น่าสนุกครับ
พูดถึงนักมวยทุกคนก็อยากชิงแชมป์นะ
ใช่ครับทุกคนอยากชิงแชมป์ครับผม ไม่ว่าจะแพ้ชนะเรา ได้ชกกับโอ้โห คือถ้าพูดถึงแชมป์ตะวันฉายนี่เขาดังมาตั้งแต่ผมยังอยู่ไหนไม่รู้เลย
อืม คิดว่าอีกสัก ระยะเวลาอีกสักยาวนานไหมอีกกี่ไฟต์อีกกี่ปี
ผมว่าน่าอีกสักไฟต์สองไฟต์ผมคิดว่าน่าจะได้ชกครับถ้าผมชนะ สวยๆครับ
เหมือนโดได้บอกว่าถ้าปีหน้านี่เป็นไปได้จาก ประมาณมีนากุมภาเมษาเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นนี่พร้อมสุดๆเลย
ใช่ครับผม
ก็คือกติกามวยไทยเลยตอนนี้
ใช่ครับ
คิกบ็อกซิ่งเรายังมีเผลอๆจะไปสอกอยู่บ้าง
ก็มีครับต้องเอาไปพัฒนาคิกบ็อกซิ่งก็สนุกดีครับ
สนุกดีแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็อยากจะไปถึงก้าวที่ชิงแชมป์นะ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเป็นนิโคก็น่าจะเป็นไฟท์ที่ตัดเชือกได้เลยนะถ้าหลายๆคนมอง
ใช่ครับ นิโคเขาก็แรงมากครับ
ได้ดูไฟท์ล่าสุดของเขาไหม
ดูเขาก็เชียร์เขาอยู่
<laughs>
แต่ก็สนุกดีครับเขาก็หนักครับผม
ถ้าได้เจอนี่ได้จะบอกถึงนิโคเนี่ยอยากบอกอะไรถึงเขาบ้าง
ครับก็ ถ้าได้ชกกันก็เอาให้เต็มที่ครับเพื่อน
คือเขาอยาก
เราไม่ได้โกรธแค้นกันนะครับแต่ก็ใส่กันให้เต็มที่ครับ
เส้นทาง
Come on my friend.
อ่ะ <laughs> อย่าเลยแล้วก็หาผมแล้วหาผมห้าวอีก
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงกองเชียร์ของเราบ้างที่ไม่ได้ดูไฟนี้แต่ว่ายังตามมาเชียร์ในเวทีหรือว่าทางบ้าน
ก็ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกคนนะครับทั้งแฟนคลับของตัวผมเองแล้วก็แฟนคลับของมาวินมวยไทยนะครับผม ก็วันนี้ถึงแม้ไม่ได้ชกแต่ก็มาให้กำลังใจคนไทยด้วยกันครับวันนี้ก็เพชรจีจ้าก็ชนะไปแล้ว ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในไฟต์หน้าครับเมื่อมีรายการชกผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ขอบคุณครับชาโด